ในคืนฝนตกหนัก เกม ชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ที่อาศัยอยู่คนเดียวในคอนโด ตัดสินใจโหลดหนังจากเว็บเถื่อนมาดูแก้เบื่อ เขาเจอไฟล์ที่ต้องการ แต่ก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง ขนาดไฟล์ใหญ่เกินจริง และมีคนปล่อยไฟล์เพียงคนเดียว แต่ด้วยความอยากดู เขาก็กดดาวน์โหลดมา เมื่อเริ่มดูหนัง ทุกอย่างก็ดูปกติ จนกระทั่งภาพบนจอเริ่มกระตุก แทรกด้วยมุมมองของคนขับรถกลางสายฝน พร้อมๆกันนั้น เกมเริ่มได้กลิ่นฝน และรู้สึกเย็นชื้นขึ้นมาอย่างประหลาด ทั้งที่เขาอยู่ในห้องแอร์ ความผิดปกติรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ภาพรถสั่นไหวและเสียงกรีดร้องดังขึ้น จนในที่สุดด้วยความกลัวปนสงสัย เขาลองเลื่อนไฟล์ไปดูช่วงท้าย ภาพตัดเข้าสู่กล้องหน้ารถที่สั่นอย่างรุนแรง เสียงเบรกดังลั่น ก่อนที่แสงไฟจ้าจะพุ่งใส่จอ พร้อมเสียงกระแทกดังสนั่น วินาทีเดียวกัน ไฟในห้องก็ดับพรึบ ในความมืดมิดนั่นเอง เขาได้กลิ่นคาวเลือด และได้ยินเสียงลมหายใจของใครบางคนอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่จอคอมจะสว่างขึ้นเองพร้อมข้อความว่า ช่วยด้วย หนาว เกมกรีดร้องสุดเสียง รีบคลานไปกระชากปลั๊กคอมออก และสับเบรกเกอร์กลับขึ้นมา เมื่อไฟสว่างและทุกอย่างกลับสู่ความเงียบ เขาคิดว่าฝันร้ายได้จบสิ้นแล้ว จึงหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อโทรหาเพื่อน แต่แล้วกลิ่นฝน ดิน และคาวเลือดเจ้ากรรม ก็ลอยออกมาจากลำโพงสนทนาของโทรศัพท์ เกมเบิกตากว้างด้วยความหวาดผวา เขาเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นเองว่า สิ่งที่เขาดาวน์โหลดมาไม่ใช่แค่ไฟล์หนัง แต่เป็นความทรงจำสุดท้ายของใครบางคน และตอนนี้มันได้ย้ายจากคอมพิวเตอร์มาอยู่ในมือของเขาแล้ว